สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงเด็กๆนะครับก็นึกถึงแต่ผ้าขาวใช่ไหมผ้าขาวที่บริสุทธิ์ซึ่งสามารถจะซึมซับเอาอะไรต่อมีอะไรที่เขาได้เห็น หรือว่าผ่านเข้ามาในความคิดของเขา ซึ่งเขาคงจะตัดสินใจไม่ได้นะครับว่ามันผิดหรือมันถูกยังไงนอกจากจะมีผู้ใหญ่อย่างพวกเรานะครับคอยแนะนำเขาครับ
ต้นโตขึ้น ต้นจะเป็นตำรวจจราจร จะได้คอยห้ามรถ เมื่อเดือนก่อนยังเห็นมีแค่เสา พวกผู้ใหญ่นี่เก่งจริงๆ ต้นอยากเป็นคนสร้างถนนเก่งๆบ้างจัง ต้นจะสร้างตึกให้สูงที่สุดในโลกให้ได้คอยดูสิ คุณครูเคยบอกว่า พวกผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่ทำไมถึงได้ทิ้งขยะไม่เลือกที่ก็ไม่รู้ ทำแบบนี้บ้านเมืองก็สกปรกแย่สิ ต้นไม่เข้าใจพวกผู้ใหญ่เลยจริงๆ
คุณผู้ชมครับการกระทำของพวกเรานะครับเป็นตัวอย่างที่ดีและก็ไม่ดีสำหรับเด็กนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่พวกเราจะกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโปรดระลึกถึงอยู่เสมอนะครับว่าขณะนี้มีเด็กกำลังจับจ้องจับตามองเราดูอยู่นะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือรวมเล่ม PuankookitBBL เล่มนี้นะครับซึ่งจัดทำโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดของเราเนี่ยนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของเนี่ยเขียนจดหมายมาคุยกับเราสิครับให้ความคิดเห็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ